สวัสดีครับพบกับ OKD Network อีกครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการ แกะกล่อง Unbox ตัวอุปกรณ์รุ่นใหม่กันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคิวของ TP-Link EAP215 Bridge Kit นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ประเภท ยิงระหว่างอาคาร Point to Point นะครับ Point to Point นั่นเอง หรือว่า Point to Multi Point ที่เราคุ้นๆกันนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเป็นWi-Fi ที่เป็น 5 GHz นะครับ 5 GHz AC867 นะครับ ในส่วนของความเร็วเนี่ยเขาก็จะรองรับได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ test speed นะครับ test speed อยู่ที่ประมาณ 400 เมกะบิตขึ้นนะครับ ระยะทางที่ทำการได้นะครับลิงเป็น point to point ตัวส่งหาตัวรับเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ อันนี้คือสเปค แต่ว่าถ้าแนะนำจริงๆเนี่ยทางผมแนะนำก็ไม่อยากจะให้เกินสัก 3 กิโลเมตร นะครับ เพื่อประสิทธิภาพของสัญญาณที่ดีนะครับ ที่เขา recommend ให้นะครับ 3 กิโลเมตรไม่ให้เกินนี้ ตัวนี้ก็ในชุดจะมีตัวส่งตัวรับให้มาอยู่แล้วนะครับ มันจะง่ายขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูว่าง่ายตรงไหนนะครับ ทีนี้ก่อนที่ผมจะแกะกล่องดูอุปกรณ์ด้านในเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเหมือนเดิมก็คือจะวาดตัวไดอะแกรมนะครับ ให้กับ อาจจะเป็นลูกค้าที่หรือผู้ชมที่เป็นมือใหม่หน่อยนะครับ มีโครงการว่าจะยิงระหว่างอาคารอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มสักทีนึงอะไรอย่างนี้ นะครับ ให้ดูก่อนว่าคอนเซ็ปต์มันเป็นยังไงนะครับ ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะวาดรูปในกระดาษง่ายๆให้ดูนะครับ ผมขอซูม ตัว กล้องเข้าไปหน่อยนะครับ ผมจะพยายามเขียนตัวใหญ่ๆให้นะครับ อย่างโจทย์ง่ายๆเลยที่ผมจะเริ่มต้นก็คือ สมมุติผมมีบ้าน2หลังนะครับ ก็คือต้องการยิง Wi-Fi แชร์ Wi-Fi หากันนะครับ บ้าน A นะครับกับบ้าน B A กับบ้าน B นะโอเคผมใช้นี้ดีกว่า ได้ไหมเนี่ย <coughs> อาคาร A กับอาคาร B นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมองว่าเป็นบ้าน อันนี้เป็นโกดังก็ได้นะ บ้านกับโกดังนะครับ โจทย์ก็คือว่าต้องการลิงก์2อาคารเนี่ยเข้าหากันภายใต้ระยะสมมตินะครับ สมมติระยะทางที่ 1 กิโลเมตร นะครับ เราก็ ปกติจะมีเราเตอร์อยู่แล้วจาก ISP ถูกไหมฮะ ISP มีเราเตอร์ให้อยู่แล้วนะครับ ใช้เน็ตหน้าปกติในบ้านอย่างนี้ Wi-Fi แชร์ไป ทีนี้ต้องการยิงไปอีกฝั่งหนึ่งที่ ซึ่งห่างกัน 1 กิโลเมตร นะครับ ห่างกัน 1 กิโลเมตรลากสายสัญญาณไม่ได้อยู่แล้วนะครับลำบากมาก เราก็ต้องมี point to point นะครับ สมมติเราเลือกเป็น EAP 215 Bridge Kit ขึ้นมา แล้วก็ติดนี้ตัวส่งไป EAP 215 นะครับ ตัวส่ง ยิงไปหาอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องติดตัวรับนะครับ เพราะเขามาเป็นคู่อยู่แล้ว ถูกไหมฮะ EAP 215 ตัวรับ ยิงหากันนะครับ1 กิโลเมตร สบายๆเลยนะครับยิงหากันได้อยู่แล้ว ยิงเสร็จปุ๊บทีนี้ก็ เอาลงเป็นสายแลนไปนะครับตัวรับมาเนี่ยเขาจะลงเป็นสายแลน ไปต่อเข้าอะไรไปต่อเข้า Access Point หรือ ผมใช้คำว่า AP นะหรือเป็นเราเตอร์อีกทีหนึ่งก็ได้ เพื่อที่จะกระจายให้ใน อาคาร B ซึ่งอาจจะเป็นบ้านเป็นโกดังแล้วมีติด กล้องมีอะไรไว้นะครับ 3-4 ตัวมี IoT มี Camera ถูกไหมมี IoT ใช้งานอยู่นะครับก็เชื่อมต่อได้เลย นะครับเชื่อมต่อได้เลย นะครับอันนี้คือจุดประสงค์ของPoint to Point ซึ่ง EAP 215 บิตเนี่ยก็จะรองรับที่อย่างที่ผมบอกก็คือไม่ให้เกิน3กิโลนะครับความเร็ว อยู่ที่ ประมาณ400เมกะบิต ครับนะครับแล้วก็2คือระยะทางไม่ให้เกิน3กิโลที่ผมแนะนำนะ3กิโลเมตรนะครับไม่ให้เกินนี้ เพื่อความเสถียรของสัญญาณทีนี้ที่ผมบอกว่ามันง่ายขึ้นใหม่นิดหนึ่งคืออะไร นะครับอ่ะ เดี๋ยวผังนี้ผมพักไว้ก่อนนะ มาแกะตัวดูแกะดูตัวอุปกรณ์กันนะครับ อันนี้เป็นกล่องที่แกะเรียบร้อยผมซูมออกก่อน จะเป็นอย่างนี้นะครับแกะกล่องมามีอะไรบ้างดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันง่ายตรงไหนมันง่ายขึ้นยังไง นะครับ เหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์ของตัวการใช้งานของ point to point เนี่ยพวกอุปกรณ์พวกนี้ทางร้านเนี่ยจะเซตให้ สมบูรณ์แบบ นะครับเซตไปให้แบบสมบูรณ์แบบเลยแล้วใช้งานได้ทันทีนะครับอ่ะในกล่องก็จะมีอย่างนี้ มี2ตัวเห็นไหมมันจะต่างจากไอตัวรุ่นที่เป็นก่อนนั้นเนี่ยอย่างพวก CPE ที่เป็น710 CPE 510เนี่ยอันนั้นเขาจะมีกล่องละ1ตัว แกะ1กล่องมาเจอแค่ชิ้นเดียวอันนี้มาเป็นคู่ นะครับ แกะดูก่อนเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันง่ายตรงไหน มันง่ายขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ง่ายขึ้นอีกหน่อยหนึ่งแต่มันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบซะทีเดียว ยังไม่ 100% นะต้องบอกอย่างนี้ ในชุดนะครับอ่ะดูอันนี้ก่อนเขาจะมีเป็น PoE ให้เหมือนเดิมนะครับ PoE ก็2ตัวก็2ชุดนะ ไฟไปบนสายแลนได้เลยเนี่ยตัว PoE เขาจะเหมือนกับรุ่นที่เป็นพวก CPE ก่อนหน้านี้เลยนะครับเป็น24โวลต์ 0.5 แอมป์นะครับ อันนี้หลายคนรู้อยู่แล้วก็คือเวลาติดตั้งก็คือเดินไฟไปบนสายแลนได้เลยนะครับ ง่าย ง่ายกับการติดตั้งทีนี้ที่ตัวเครื่องเนี่ยมันจะมี2อันนะฮะ แกะมา ปึ๊บ อันนี้ด้านหน้า ด้านข้างมีไฟ นะครับบล็อกเดียวกันแหละนะครับ ตรงนี้ มีแลน3ช่องนะครับเป็น PoE 1 ช่อง ก็คือสำหรับต่อเข้าเจ้า PoE ตัวนี้ไฟมาบนสายแลนแล้วมาเข้าตัวนี้ นะครับเข้าช่องสายสุดเสียบเสร็จปุ๊บอีก2ช่องก็ใช้งานได้ด้วยนะครับกรณีเราติดไปบนเสาเงี้ย มีอุปกรณ์อะไรอยู่ใกล้ๆอย่างเช่นกล้องวงจรปิดแล้วก็จ้ำออกมานะครับ มีอินเทอร์เน็ตออกมาจากช่องนี้จ้ำเข้ากล้องได้เลย นะครับอันนี้ก็เป็นแผงยึดตัวยึด กับเสาใน pole อะไรพวกนี้นะครับด้านหน้าตัวนี้ก็จะสัญญาณนะครับ35องศาทั้งแนวตั้งและแนวนอน นะครับทั้งแนวตั้งและแนวนอน โอเคทีนี้ความต่างมันคืออะไรอีก2ตัวเนี้ยจริงๆมันคือบล็อกเดียวกันแต่ว่าสังเกตนะมันจะมีเขียนไว้ ตัวส่งนะแล้วก็อันนี้ตัวรับ คือความหมายของเขาเนี่ย ที่ผมบอกว่ามันง่ายขึ้นมานิดนึงคือตรงนี้หน้ากล่องเขาเขียนว่า Auto Pairing คือมันมาถึงเนี่ยลูกค้าติด อย่างถ้าตามผังใช่ไหม เนี่ยตัวส่งตัวรับ ลูกค้าติดตัวส่งตัวรับ ไปถึงติดปุ๊บเนี่ยมันเจอกันเลยมันลิงก์ให้เลยเพียงแต่ว่าอันนี้สำคัญตรงที่มันลิงก์ให้เลยเนี่ยพอมันง่ายปุ๊บเนี่ย ปกติเนี่ยตัวทั้งตัวส่งตัวรับนะครับ เขาจะปล่อย Wi-Fi ออกมาด้วยนะครับ default เป็นชื่อ TP-Link เลย นะครับซึ่งปล่อยออกมาปุ๊บตรงนี้เนี่ย เรื่อง security เขาจะไม่มี หมายความว่าสมมติครับตัวส่งเขาปล่อยชื่อ SSID ชื่อ Wi-Fi นะสมมตินะเป็นชื่อ AA ตัวรับ BB เนี่ย เขาปล่อยชื่อมาอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีคนอื่น หรือคนที่เราไม่ปรารถนาให้เขาเข้ามาอยู่ใกล้ๆ Wi-Fi เราเนี่ยเขาเจอตรงเนี้ยเขามาเอามือถือมาสแกน หยิบมือถือขึ้นมาปุ๊บสแกนเขาเจอชื่อนี้เลย เจอเสร็จปุ๊บ connect ได้ด้วยจอยได้โดยที่ไม่ต้องใส่รหัสผ่านอะไรทั้งสิ้นก็เท่ากับว่าเขามาอยู่ใน network แล้วทีเนี้ยมันจะไม่ secure ละ พอมันง่ายปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ secure นะครับมันจะไม่มี security เท่ากับว่าพอเขาจอยเข้ามาเนี่ยเขาเห็นข้อมูลหมดเลยนะ อะไรที่อยู่ในนี้ อะไรที่อยู่ตึกนี้เพราะมันลิงก์กันแล้วไง เหมือนเราลากสายแลนข้ามหากัน เขาอยู่ตรงนี้ ต่อตัวนี้เขาก็เจอข้อมูลฝั่งนี้ด้วยถ้าเรามีพวกอุปกรณ์ที่เป็นเนี่ย ถูกไหมฮะพวกกล้องวงจรปิดเนี่ยมันนี่คือเรื่องใหญ่ เป็นเรื่อง security ละ ถูกไหมฮะ เราเป็นผู้ระวังเราผู้ใช้งานเนี่ยโอกาสที่จะระวังเนี่ย <laughs> มันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันจะ 100% หรือเปล่าอันเนี้ยเราบอกไม่ได้นะครับ ก็ตรงเนี้ยมันต้องใส่ security ซึ่งตรงเนี้ยทางร้านก็จะดูแลให้อยู่แล้วนะครับไปถึง ลูกค้าก็เอาขึ้นติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้แบบสบายใจนะครับแต่ต้องคุยกันก่อนว่าลูกค้าต้องการให้แบบทางร้านเนี่ยตั้งชื่อ Wi-Fi เป็นอะไรนะครับหนึ่งคือชื่อ Wi-Fi นะ SSID นะครับ Key ก็คือ password อะไร แจ้งมานะครับ แล้วก็ 3 คือถ้าเป็นแอดมิน ก็คือ IP นะครับ IP address ของตัวเครื่อง จะให้เป็นอะไรบอกได้ นะครับแต่บอกได้นะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้มันต้องมาคุยกัน นะครับ ผมกลัวว่าอะไรอย่างหนึ่งนะคือพอสมมตินะว่ามันง่ายอย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่าถ้าคนที่ไม่รู้นะครับ ไปถึง เขาติดตั้งใช้งานได้เลย ใช้งานได้ปกติดีเลย แต่มาวันหนึ่งอ่ะ ข้อมูลเขาโดนแฮ็ก จะไม่รู้เป็นอะไรก็แล้วแต่อ่ะ หรือโดนแอบใช้เน็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วกล้องวงจรปิดเขามีบันทึกเอาไว้อยู่แล้ว แล้วแบบไฟล์มันหายไปสมมตินะ อันนี้ผมสมมติ ไฟล์วงจรปิดหายไปอย่างเงี้ย อันนี้คือเรื่องใหญ่ใหญ่มากๆนะครับ ซึ่งไอเรื่องอย่างเงี้ย ผมเคยเจอมาแล้วนะครับ บนอุปกรณ์ Point to Point ที่เป็นรุ่นอื่น นะครับ ซึ่งไม่ใช่ชุด kit อะไรแบบนี้ เป็นชุดธรรมดาพวก CPE นี่แหละ แต่ว่าด้วยความที่เขาเหมือนกับว่าเขาเซตแล้วเขาตกบางอย่างอะไรไป เราคงรหัสผ่านเขาไม่ได้ใส่ ด้วยความที่เขาจะว่าไม่ต้องใส่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยทำให้มันเจอปัญหาอย่างเงี้ย ซึ่งมันค่อนข้างจะเป็นเรื่อง นะครับ เป็นเรื่องใหญ่เลยนะตรงนี้ก็ทางเราจะจัดการให้ลูกค้าไปถึงติดตั้งแล้วแบบสบายใจได้เลยนะครับ ก็มีอะไร แจ้งมาได้นะครับ ตรงข้อมูลตรงนี้ในส่วนของการ set up ในการก่อนที่จะส่งออกไปนะครับ รวมถึง เหมือนเดิมนะครับ ผมดูแลทุกเคสอยู่แล้วหลังการขาย นะครับ จะให้คำปรึกษา ทุกเคส นะครับ เพราะเรื่องนี้เราทำกันมานานนะครับ ก็จะรู้อยู่ว่าตัวไหนเป็นยังไงเพียงแต่ว่า บางตัวก็เนี่ยอย่างตัวเนี้ยที่จริงมันมาได้เกือบเดือนละนะครับ มาได้เกือบเดือนละแต่ผมก็ขอเวลาศึกษามานิดนึงว่ามันเป็นยังไงนะครับ รู้จักมันนิดนึงว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็น product โดยสรุปนะครับ ก็เป็น product ที่ค่อนข้างโอเคเลยแหละ คุ้มค่าอยู่นะ คือราคาเขาจะ ถูกกว่าฝั่งที่เป็น CPE ตัวอย่างตัวจานที่เป็น CPE 710 ที่อีกรุ่นนึงที่ผมรีวิวไว้นะครับรุ่นนี้จะถูกกว่า ในขณะที่ความเร็วเขาจะวิ่งพอๆกัน 400 เมกะบิตกว่าๆเหมือนกัน แต่ระยะทางเขาจะได้ไม่เกิน 3 กิโลที่บอกนะครับ ซึ่ง 710 CPE 710 ตัวจานตัวนี้เขาจะไกลกว่าไง ถ้าใครมีโจทย์ที่ใช้งานไม่เกินสัก 2 กิโล 3 กิโล ตัวนี้จบนะครับ จบเลย ไปถึงก็เหมือนเดิมนะคอนเซปต์จริงผมย้ำเสมอคือว่าเรื่องของการดูแลหลังการขายนะครับ ซึ่งมันจะมี trick เล็กน้อยๆอะไรพวกนี้คือมันจะไม่เจอหรอกถ้าแบบใช้งานไปเรื่อยจนกว่าจะเจอปัญหานั่นแหละ นะครับ ทีเนี้ย ตรงนี้ต้องหาคนที่ให้คำปรึกษาได้ นะครับ ถ้าเป็นผมก็ทำก็คือหาคนที่แบบให้ความปรึกษาเราได้อะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเจอปัญหามันจะไปต่อไม่ได้ไงประเด็นทีตรงนั้น โอเคก็ตัวนี้ EAP215 Bridge Kit นะครับPoint to Point 5 GHz AC 867 นะครับก็ เป็นตัวนี้ที่คุ้มค่านะครับ ที่ผมลองเล่นมาเป็นร่วมเดือนแล้วเนี่ย ใช้ได้เลยนะครับ นิ่งแล้วก็ จริงๆมีระบบการจัดการที่ดีแต่ผมยังไม่พูดถึงนะเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากๆนะครับเอาเป็นว่าให้มันตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าที่แบบทำเป็นยิงระหว่างอาคารนะครับหรือว่ามันสามารถทำเป็น point to point point to multi ก็ได้นะครับในกรณีที่เรามี1ตัวส่งแล้วมีตัวรับเนี่ยมากกว่า1ตัวอย่างเช่นมีตัวส่ง1ตัวแล้วมีตัวรับอย่างเงี้ย2ตัว ก็ทำได้นะหรือจะมีตัวรับ3ตัวก็ทำได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าในชุดเนี่ยเขาจะมาเป็นอย่างนี้มาเป็นคู่นะครับคือเวลาคุณซื้อไปเนี่ย คุณก็ได้อย่างนี้ไปถ้าคุณทำ point to multi มี1ตัวส่ง แล้วก็มี2ตัวรับ ตัวส่ง1ตัวตัวรับอย่างเงี้ย2ตัวนะครับสมมุตินะคุณก็ต้องซื้ออย่างเงี้ย2ชุด ได้ไป4ตัว มันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นคู่ของเขา นะครับในส่วนการ ก่อนการขายหรือหลังการขายเนี่ยยังไงก็แจ้งกันเข้ามาได้นะครับก็ผมทำรีวิวไว้ก็มี contact มีอะไรมี Line แอดมี Facebook ก็เบอร์โทรนะครับก็ โทรสอบถามกันมาได้ก่อนที่จะนำไปใช้งานนะครับจะได้ ตรงกันว่ามันตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าหรือเปล่า นะครับอ่ะยังไงก็ตัวนี้ฝากไว้นะครับ EAP215 Bridge Kit จาก OKD Network ครับ